สวัสดีครับ นะครับ วันนี้ก็ผมจะมานะครับนำ มาแนะนำนะครับการกรอก SDQ นะครับ ก็ในการกรอก SDQ นะครับ คุณครูสามารถนะครับประเมิน SDQ ได้ทั้งในหน้าเว็บแล้วก็ในแอปนะครับ ส่วนครั้งนี้นะครับผมจะมาแนะนำการประเมิน SDQ ในหน้าเว็บก่อนนะครับ ในลำดับแรกนะครับ คุณครูเข้ามาที่ หน้าเว็บ Student Student Care นะครับ พอคุณครูเข้ามาที่ หน้าเว็บ Student Care แล้วนะครับ ให้กดไปที่ มุมบนซ้ายนะครับ สามขีดด้านบน ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเลื่อน เลื่อนลงมานะครับ ไปที่เมนู ระบบ ประเมิน SDQ นะครับ ตรง ด้านซ้ายตรงนี้ครับ นะครับ จากนั้น เลือก เมนูครูประเมินนักเรียนนะครับ นะครับ จากนั้น เลือก ชั้นและห้องของของเรานะครับ กดคำว่าค้นหาครับ จากนั้นนะครับจะ ระบบจะแสดงนะครับ เลขที่ของนักเรียนนะครับ เป็นวงกลมสีเทานะครับ วงกลมสีเทาคือนะครับ เรายังไม่ได้ประเมินนักเรียนนะครับ วงกลมสีเขียวคือเราประเมินนักเรียน แล้วนะครับ แล้วก็วงกลมสีส้มนะครับ ประเมินยังไม่เสร็จนะครับ ก็คืออาจจะมีบางข้อที่คุณครูลืมนะครับ ประเมินให้นักเรียนนะครับ มันอาจจะ โชว์ขึ้นมาเป็นสีส้มนะครับ จากนั้นคุณครูเลือก นะครับ เลขที่ของนักเรียนที่เราจะประเมินนะครับ จากนั้นเราเลือกประเมินนะครับ ประเมินกดทุกข้อนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ จากนั้นกดคำว่าถ้าประเมินครบทุกข้อแล้วกด ถัดไปครับ นะครับพอกดถัดไปแล้วนะครับ มันจะมีอีกหน้าหนึ่งนะครับ นะครับ หน้านี้ก็ก็คือนะครับ ถ้านักเรียนไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็กดคำว่าไม่นะครับ แล้วก็กดส่งคำตอบนะครับ พอกดส่งคำตอบแล้วนะครับ ระบบจะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเรากรอกเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนจะขึ้นเป็นเป็นสีเขียวหมดแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะตรวจสอบว่า นะครับ เรา กรอกไปแล้วกี่คนหรือว่า หรือว่ายังไม่ได้กรอกคนไหนนะครับ ก็เมนูจะแสดงตรงนี้ นะครับ จะแสดงตรงนี้นะครับ ตามเลขที่นักเรียนนะครับ จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็สามารถตรวจสอบได้อีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือ ไปที่เมนูรายงานระบบประเมิน SDQ นะครับ รายงาน ระบบประเมิน SDQ นะครับ จากนั้นเลือกรายงาน SDQ ตามห้องเรียน นะครับ เลือกไปที่ระดับการศึกษานะครับ เลือกไปที่เมนูที่คุณครูจะต้องการนะครับดูรายงานนะครับ ก็คือ สมมุติว่าเป็นครูประเมินนักเรียนนะครับแล้วกดคำว่าค้นหาครับ เลือกชั้นครับ กดค้นหาอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับจากนั้นก็จะขึ้นนะครับ ตามรายชื่อนักเรียนที่เราได้ประเมิน SDQ ไปแล้วนะครับ คุณครูสามารถเข้ามาตรวจสอบรายชื่อตรงนี้นะครับได้นะครับ นะครับ ก็นะครับสำหรับการประเมิน SDQ นะครับ ในหน้าเว็บนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ